สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ วันนี้มานั่งเรือเล่น ในลำคลองค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับทุกคนนะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะ
เดี๋ยว
นั่งเรือแจวค่ะ
ปลดก่อน
นั่งเรือแจว มาเล่นลำคลองคลองน้ำค่ะ
ไปครับผมปลดล็อกแล้วครับ
เอาไหม
อ้าวพายเลยครับ
ไหนอะ
ออกไหม จันออกทางนู้นได้ไหม
ยันเหรอ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง กูมันจะยันยังไงแล้วนะ
ไม้เนี่ยเลย
ไม่น่าใช่
นี่มันเป็นไม้อะไรอ่ะ
นั่นหมายเล็กๆไอ้นั่นน่ะหมายเล็กๆคุณไม่เอาหมายเล็กๆนั่นดิ
อันนี้มันเป็นตะขอ
ผมจะลองดันนะ โอเค น้องจ๊อบพายดีๆเด้อ น้องจ๊อบครับเราต้องไปตรงนู้นนะ ตอนนี้น้องจ๊อบก็จะเป็นคนเฮ้ยนั่งดีนั่งดีนั่งดี นั่งน้ำหนักกลางๆครับใจเย็นโอเค
ไม่ใช่
ได้ไหม เออ น้องจ๊อบพายซ้ายด้วย
ไม่มันจะได้ไปฝั่งโน้นไง
ไม่ใช่มันจะไปด้านเดียวถ้าคุณพายด้านเดียวมันจะไปด้านเดียวต้องพายอีกด้านหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเขาเลี้ยวกลับมาถ้าคนไทยเป็น
ไม่มันต้องพายสองข้างครับ เพื่อบังคับ ไม่งั้นมันจะไปฝั่งนู้นไง โอเคน้องจ๊อบได้เว้ยน้องจ๊อบได้น้องจ๊อบได้สู้ๆน้องจ๊อบ จ๊อบสู้ๆนะครับ FC เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ
ตกลงพายเป็นไหมนี่
เป็นน้องจ๊อบได้อยู่เพราะว่าเรือมันจะไป
นาน
นี่ถามดูถามดู
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ค่ะ
มันจะชวนนั่นไงก็เลยห้ามมันออกไง
ค่ะให้ออกที่จริงไปนู้น
ไม่น้องจ๊อบน้องจ๊อบไม่ใช่พายย้อนกลับพายย้อนกลับ
อ้าว
จะกลับไปไหน
ไม่ใช่ย้อนกลับครับคือใบพายมันต้องพายถอยหลังครับมันถึงจะเลี้ยวหัวครับ
มันเลี้ยวอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
เมื่อกี้มันถูกแล้วครับแต่คราวนี้น้องจ๊อบไปพายถอยหลังปุ๊บมันก็ย้อนกลับไง
เอาพายไปเลยพายไปเลยเขาทำเป็นอยู่
ลองดูลองดู
เราจะขึ้นข้างไหนเราจะขึ้นข้างนู้นหรือข้างนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่กลัวชวนนั่นนะ
อ๋อมันไม่กลัวชนหรอกมันจะเลี้ยวเข้าตรงนี้พอดีครับ
เราจะเข้านู้นเหรอ
หักตรงนู้นก่อนครับหักนู้นครับ
เขาจะไปเข้านู้น
โอเคมันต้องหักครับ หรือว่าเราจะเข้าช่วงกลางเนี่ยนะครับ
ทำไมเอาหัวมันไปอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นยากนะต้องเอาไปเทียบข้าง
ไม่เป็นไร โอเค
นึกว่าจะไปเทียบข้างนู้นหรือว่าข้างนู้น
ฮะ
นึกว่าเขาจะไปเทียบข้างนู้น
ตรงนี้ก็โอเคนะเพราะว่ามันก็ขึ้นได้นะแม่บัว
ขึ้นได้แต่ถ้าให้แม่พายมันจะไปเทียบข้างนู้นหรือว่าข้างนู้น
ขึ้นได้
มาขึ้นตรงนี้ก็ขึ้น
คือตรงนี้แหละแม่บัวมันไม่มีใครพายเป็นนะเนี่ย
เป็นแม่เป็น
<laughs> แม่บัวเป็น อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนครับ FC เมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้สวยแล้วนะครับ นี่ สวัสดีแม่บัวน้องจ๊อบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ
FC ทุกค้นจ้
ปัก
ย
า
ตะปูทั้งนั้นเลยนั่นนะ
ครับ นะครับบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน และแล้วนะครับข้างหลังก็เป็นกระท่อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้คู่รักยืนคู่กันหน่อยครับ ถ่ายรูปตรงหน้ากระท่อมเลยนะฮะ โอ้เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวถอยหลังมาหน่อยครับผมอยู่ตรงหน้ากระท่อมเลยอยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลย แม่บัวเถิบไปตรงกลางหน่อยครับ ไม่ใช่ครับกลางกระท่อมครับโอเค มองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับผมอุ้ยปลาบ้วน ปลาบ้วนปลาบ้วนนะครับ เอานั่งเลยครับผม โอ้โหนะ วันนี้โรแมนติกเหลือเกินนะครับ สวยงามนะครับ วัดนี้ชื่อวัดอะไรครับแม่บัว
สำนักสงฆ์โพชัยทอง
อ๋อยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ แม่บัวเคยมาสำนักสงฆ์นี้กี่ครั้งแล้วครับ
นับครั้งไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน
โอเคนะครับ
เพราะว่าทุกปีเขาจะมีงานประจำปีมีบุญกฐินมีงานประจำปีเราก็มาทำโรงทานตำกล้วยแล้วก็บุญกฐินเราก็มาทำโรงทานตำกล้วย
ครับ อืม ครับ
แล้วเราอยากจังหันวันไหนจังหันเช้าเราก็มาเพราะว่าใกล้บ้านเรา
ใกล้มากนะเมื่อกี้ขี่มาก็ไม่ถึงกิโลนะฮะ
ใกล้ๆ ค่ะ
วัดนี้เขาสร้างมานานหรือยังครับแม่บัว
จะประมาณ 15 ปี
โอเคก็พอสมควร
15 ปีเพราะว่า ท่านพระครูนี่อยู่วัดใหญ่ วัดตรงฝั่งริมน้ำยามฝั่งนู้นน่ะซ้ายมือน่ะ
ครับ
แล้วก็แยกสาขามาสร้างที่นี่
อืม
เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดต้องเข้าไปนู่น
ครับ
เวลาไปจังหันแล้วมันไกล
อ๋อก็เลยมาสร้างติดกับถนน
สร้างติดกับถนน
แล้วก็ตรง
แล้วก็
นี้ก็เป็นลำน้ำใช่ไหม
เป็นลำน้ำน้ำห้วยเป็นห้วยห้วยหนองคลองบึง
อ๋อ
จะไหลไปลงลำน้ำยาม
ครับผม
ค่ะ น้ำยามก็ไปสู่น้ำสงครามแล้วก็ไปสู่
เนี่ย FC อืม
น้ำโขง
ครับ
ค่ะ พอถึงหน้าน้ำมันก็เต็มนี่แหละค่ะ เต็มฝั่งนี่แหละค่ะ ดูฝั่งค่ะ เต็มนี่แหละค่ะ พอถึงหน้าน้ำค่ะ
นี่นะทุกคนนะครับ
ดูฝั่ง อันนี้เป็นหน้าแล้งค่ะ
นี่เป็นหน้าแล้งนะครับ
ค่ะ ชาวบ้านก็
ข้างๆก็มีไผ่นะครับทุกคน
มาหาปลา
โอ้นะครับ อยู่กับน้ำอยู่กับหนองก็ต้องมีปลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตอนหน้าเต็มฝั่งก็คงจะมียอเนี่ยยอใหญ่ ตอนนี้น้ำน้อยแล้ว
ครับ
เขาถึงได้เอาตะข่ายออกไง
น้ำน้อยแล้ว
ก็เหลือแต่โครงสร้าง
น้ำมันน้อยไปแล้วนะครับ
ก็ เลย มาคุยกับท่านพระครูตอน เที่ยงหรือบ่ายเรามา บอกว่าอาจารย์
ตอน น่าจะเป็นตอนบ่ายโมงนะ
ค่ะ
ที่เรามานะครับ
มาขอถ่ายรูปได้ไหมในกระต๊อบ ในแพเนี่ยมาถ่ายสิบอก
มาถ่ายสิ <laughs>
มาเลยมาถ่ายเลย เพราะว่าก็สนิทกันอยู่เป็นเพื่อนกันในเฟซ
ครับ
ค่ะกับท่านพระครู ค่ะ
โอ้เขาทำแบบว่าทำเป็นกระท่อมน้อยๆนะครับแล้วก็มุงด้วยแฝกนะฮะ
ค่ะ เอาไว้อาศัยตอนที่มาหาปลาไงเวลาฝนตกหรือเวลาแดดจัด
ครับ
ก็เข้าไปอาศัยอยู่ข้างในนี้
ครับ
ค่ะ
ไอผมนี่ชอบจังเลยเนี่ยกระท่อมเนี่ยคือ <laughs> เป็นคนรักกระท่อมครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ทำได้ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ ก็ อันนี้เขาก็แฝกเยอะนะภาคอีสานผมอิจฉามากเลยนะเพราะบ้านผมหาไม่ได้เลยนะครับแฝก
ค่ะ ค่ะ
คือหญ้าคากับแฝกมันต่างกันมาก
ค่ะ
แฝกมันจะเส้นเล็กๆย้อยลงมาสวยมาก
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเหลืองอร่าม
ค่ะ
นะครับ น้องจ๊อบเป็นไง รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม มันสบาย
นี่ <laughs> สบาย
เหมือนที่บ้านไหม
ไม่เหมือน
ฮะ
ที่บ้านมีแต่เหลือ
มีแต่เรือไม่มีแพแบบนี้
ไม่รู้แต่เราก็ไม่ได้ไปแบบนี้มีแต่ คนอื่นแหละที่เขามีเจ้าของเขา
อ๋อ นะครับ มาวันนี้เราได้มาทำคลิปมาไลฟ์สดกันที่นี่เนาะ
ค่ะ
ยอดครับผม
แล้วเรือแบบนี้ไหม เรือที่บ้านเธอ
ไม้เป็นไม้
เป็นไม
เอาไม้ทำ
้
แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยอะไรของเขาเอาเหล็กทำ
นี่นะครับ ครับ
จะได้เบา
มันทนกว่าครับ
ค่ะ
แต่เหล็กมันก็มีข้อเสียเหมือนกันแหละก็ผุ
สนิม ค่ะ
อย่างน้อยเขา
ไม้มันจะหนัก
เหมือนกันครับไม้มันก็ต้องผุเหมือนกันเพราะว่ามันถูกน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องคอยปะคอยอะไรเนาะ
ค่ะ
นี่ FC เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ อันนี้ป่าไผ่นะครับ
ปลาไผ่แล้วก็มีเถาวัลย์เลยคุม
โอ้ถือว่าสวยครับ มุมนี้สวยอยู่นะครับ เอานะครับ ฝากอะไรถึงคู่รักต่างวัยนะครับ FC ของเรานะครับ ที่ดูคู่ของเราอยู่นะครับ ฝากอะไรถึง FC หน่อยครับ ฝากอะไรความคิดถึงให้
ครับ
FC ที่ดูเราบ้างนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
อืม
ไงต่อ
เพื่อนเพื่อน
<laughs> อืม
คุณพูดเกียงคุณก็
เพื่อน
ฮะ
พูดเลย
เพื่อน คู่รักต่างวัย
วันนี้ <laughs> น้องจ๊อบแบตหมดเหรอ
คู่รักต่างวัยหัวใจเดียวกันค่ะเพื่อนกัน
ครับ เพื่อนกัน
ค่ะ มา ยามเย็นก็แบบนี้แหละค่ะสองตายาย
ตาจ๊อบนะครับ <laughs> เยบัวนะครับ
ตาจ๊อบยายบัว ค่ะ จะหามาหาบรรยากาศที่มันแปลกๆทุ่งนาเราก็ไปแล้ว ริมน้ำเราก็ไปบ่อยทีนี้เรามากลางน้ำแต่เป็นน้ำคลอง
ครับ ใช่
ที่มันมีกระต๊อบ
ใช่ครับก็เปลี่ยนสถานที่
ค่ะ
FC ดูใหม่ๆบ้างนะครับ
ค่ะจะได้โบราณโบราณค่ะ คนที่ไปอยู่ในเมืองหลวงก็เขาจะได้คิดถึงบ้าน
โอเค
ค่ะเพราะเขาได้ไม่มีโอกาสได้มาดูแบบนี้
นะครับ
ค่ะแม่บัวกับน้องจ๊อบก็เลยพามาดู
ครับ
สถานที่ที่ว่ามัน ได้เปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติเป็นวิวบรรยากาศยามเย็นค่ะ
ครับ
พระอาทิตย์ก็กำลังตกกำลังสวยสะท้อนน้ำมา ค่ะ
ครับผม นะ
ก็
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบายแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย <laughs>